สวัสดีค่ะ บ้านสวนพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ตั้งอยู่ในชุมชนด้วยนะคะ เนื้อที่ขนาด สาม งาน ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวาค่ะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ มีต้นผลไม้นะคะ อยู่บนพื้นที่พอสมควรเลยนะคะ สาม งาน ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา พร้อมบ้านมือสองนะคะ เป็นบ้านลักษณะครึ่งปูนครึ่งไม้ และโรงจอดรถขนาดใหญ่นะคะ แปลงนี้ค่ะ เหมาแปลงไปเลยค่ะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท จะซื้อไว้อยู่อาศัยก็ได้ หรือว่าจะไว้รีโนเวททำกำไรต่อก็ดีนะคะ อยู่ใกล้อบต.ศรีพาน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองค่ะ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอแสวงหา อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ซีเจ ห่างในรัศมี สามถึงสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เจ้าของขายเองโดยตรงด้วยค่ะ บ้านมือสองเน้นตามสภาพนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาททั้งบ้านและที่ดิน สนใจนัดดูบ้านได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่นัดหมายล่วงหน้าก่อนนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม มีช่องทางการติดต่อเจ้าของบ้านใส่ไว้ให้ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ เพราะ JK โนไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ